เขาได้นกซีดมาสี่สิบเอ็ดตัวเนาะ พุ่นน่ะ ตัวยังอันใหม่ๆสดๆเลย เพราะว่าก็เจ้าได้ใหม่ๆแล้วโทรถามดาน้อย ดาน้อยก็ว่าเอาเลยเนาะ เดี๋ยวจะมาคั่ว คั่วนี่เราแช่ฟรีซไว้กินโดนได้เด้อทุกคน อ่ะ สบายดีสบายดี เอฟ ซี ทุกๆคนเนาะ มื้อนี้มาพบกับดาน้อยอีกตามเคย ดาน้อยสั่งเครื่องมาแต่เชียงขวาง สั่งเครื่องมาแต่เชียงขวางสิเป็นหยัง เดี๋ยวมาลุ้นกัน เห็นอ่าก็เจ้าได้ใหม่ๆ แล้วก็เจ้าส่งมาถามเนาะ ส่งมาถามว่าอยากได้บ่ซันสาวดา โอ้ของมากเลยแหละ เป็นหยังน้อเป็นหยังน้อ ช่วงนี้บ่ค่อยมีเวลาลงคลิปปานใดเนาะ เพราะว่า ยุ่งแน่ เพราะว่าหากันแล้ว เงินดีของพ่อดาน้อยเนาะ คือวันนาพ่อดาน้อยเสียแล้ววังคิดแล้วนี่ ยุ่งหมดทิศเลย อืมโอ้เพิ่นจะแพ็กเป็นอันนี้มา มือก็มาซูมมาเบิ่ง โอ้ ตัวนกเนาะ จะเป็นอ่านนกซีด นกซีด ถุงอ่าอันนี้มีโอ้ถุงนี้มีสิบเอ็ดตัว แต่ละถุงมันมีสิบตัวสิบตัวเนาะเพิ่นได้ใหม่ๆแล้วเพิ่นนั่นโทรมาถามอยากได้บ่อยากได้ เพราะว่า แต่น้อยก็อยากได้มาให้พ่อให้แม่เอื้ออ้ายน้องนี่แหละเนาะแล้วก็มาไว้กินดน แล้วก็ สิ่งสำคัญละแม่นตู้นาพอของดาน้อยที่ว่าเสียบแล้วเพิ่นก็มักเนาะ ดาน้อยก็สั่งมาพอดีเลย ได้สิเอาไปใส่บาตรตอนเช้าให้เพิ่นทอดทอดแล้วก็ตำแจ่วบักเผ็ดเนาะเพิ่นมักแบบนี้เพิ่นคนเชียงขวางเด้ นี่ หลายๆตัวเลย เดี๋ยว เอาแกะออกมาก่อนเนาะ ได้สี่สิบเอ็ดตัวทุกคน เดี๋ยวมาแกะเรียนใส่ถาดก่อน นกซีดเฮาได้สี่สิบเอ็ดตัวเนาะ เรียบร้อยเบิ่งตัวใหม่ๆสดๆงามๆยังใหม่ๆอยู่พอก็เจ้าติ่งน้ำก้อนมาให้ เดี๋ยวดาน้อยจะมาคั่วไว้ คั่วไว้แช่กินโดนได้เด้อทุกคนแช่กินโดนได้แช่ฟิตซองแข็งเนาะ คั่วเอาเอาเครื่องในเอาไส้อย่างออกเนาะ ไปทำคั่วกัน
อืม
เราจะตัดเอาซบมันออก กับตีมันออกเนาะ ข้างใน ค่อยๆคั่วด้วยทุกคน ไอ้น้อยจะดึงเอาแต่ไส้ออก นกนี่กินหยัง
อืมไม่
สบายดีน้องโดมกินหมักไม้บ่ธรรมดาไส้มันก็ อันนั้นนำเลยบ่ได้บ่
บางคนเขาก็บ่สู้สิเอาออกเลย
ว่าปิ้งเลย
ปิ้งเลย บางคนบางคนมักขม
คือซี่ซี่โครงมันอ่อนเนาะ
อืม
มีอันนี้ไต ตือไต จะเลยออกแล้วก็ให้ให้อ่า ให้ไตมัน ติดอยู่น้ำนกเนาะ นี่ก็บ่ได้มีอย่างไรนี่เนาะ
อืม
ออกสิ เดี๋ยวนี้เราก็จะไปเผาไฟลนไฟอีกทีนึงเนาะ เฉพาะบนหัวบนเทียน ปีกนี้ เราก็จะเล็มออกเติม ถ้าไปเผา เผาก่อนนี่มันมักจะเป็ดเนาะใช่มันจะนั้นนะเดี๋ยวเขาจะ
อืม
คั่วแนวนี้ไปเมื่อถูกๆแล้วก็ ซบนี่ตัดออกเด้อ คั่วแล้วเขาจึงจะไปลนลนส่วนที่ว่ามีขนน่ะเนาะ ถ้าเขาลนใส่มันจะมักเป็ดออกบนนี้ เดี๋ยว ขออนุญาตคั่วตัวนี้ก่อนเด้อให้น้องๆเอิ้นมาช่วยมาช่วยกันคั่วเนาะ คั่วแล้ว แล้วเดี๋ยวเขาจะไปคิดเบิ่งว่าเขาจะจัดเมนูอย่างกันเนาะทุกๆคน สบายดีเซฟดม
โดยสบายดี
คั่วแล้วเมื่อกี้เนาะ
โดย
เอามาล้นล้นแถวหัวมันเนาะ ออกน้อยนึงแล้วแล้วเนาะตัวมันเขาเขาโบจำเป็นต้องล้นก็ได้เพราะว่า เขาล้นถึกไฟนี่น้ำมันมันจะออกเลยได้
อื
เพราะมันมันเด้เนาะนกอันนี้นะ
ม
นกซีดจะมันกินอย่างกินบักไม้สิบ่
อืมมันไม่ป่าเนาะ ป่าเนี่ย
กินบักไม้อยู่ป่า เพราะว่ายังเหลือขนมันแถวอันหัวน้อยเดียวเนาะนี่ แถวหัวกับแถวก้นน้อยนึง ล้นพอประมาณ รูปๆออก เดี๋ยวเขาจะล้นไปมื้อนี้แหละเออ <laughs> เขาจะล้นไปมื้อนี้เนี่ยแล้วก็ หมดนี่เลย คิดเมนูออกละ เชฟดมบาสิเฮ็ดอ่าน เมนูหยังสู่กิน
ลาบนก
ลาบนกซีดเนาะ เฮ็ดลาบเฮ็ดลาบ มนุษย์อ้วนนี่ต้องแม่นกินปิ้งลูกเดียว เดี๋ยวเขาล้นแล้วก่อนเนาะละเขาจะไปเฮ็ดลาบกัน เบิ่งแม่ลองลองเอาตูใส่ไฟหน่อยหนึ่งมันจะออกมัน เพราะว่านกนี่มันจะมันมัน บ่ เดี๋ยวมันมันเริ่มออก ไป เดี๋ยวเราไปเฮ็ดลาบนกกัน ดาน้อยก็จะเลือกเอา มาเฮ็ดลาบเนาะ เอาห้าตู ห้าตัวนี้เขาก็เฮ็ดลาบได้หลายเติบแล้วได้นี่ เนาะแม่นบ่
ใส่มะปีใส่หยัง
เฮ็ดลาบแล้วเขายังจะใส่หมักปีแด่ใส่ผักหอมแด่เนาะ แล้วก็แบ่งแบ่งใส่สองถุงน้อยใส่บาตรใส่บาตรให้พ่อนำ ใส่บาตรให้พ่อตู้วรรณา พอดีครูบาย่างกายหน้าบ้านสององค์ได้นี่ดม อยู่แถวบ้านตู้วันคือมื้อเช้านี่เมื่อคืนนี้ไปนอนพุ่นใส่บาตรมีครูบาสององค์
อืม สี่โมงเห็นนก
แม่น
เดินว่าสี่โมง
พากันลุกแต่ดึกแล้วก็ใส่บาตรมีครูบาสององค์แล้วก็ ไผใส่บ่ทันแล้วไปใส่อยู่วัดใส่อยู่วัดแล้วแม่นนั่นสิบปลายบาทเพิ่นว่า เอาก็เฮ็ดใส่บาตรเพื่อตู้วันนาเลยเนาะ แต่น้อยก็จะมาปิ้งไฟเนาะ เราบ่ต้องเอื้อบหยังเด้อทุกคนเพราะว่าเรายังสิไปคนใส่น้ำปลาแดก อ่าแป้งนัวหยังอยู่เนาะ ปิ้งแบบ ไผมักสุกก็เฮ็ดสุกๆเนาะ ด้านส่วนด้านน้อยเองจะปิ้งแบบสำลา ปิ้งแบบให้มันสุกสำลา นะ รอถ่าสักครู่เนาะเบิ่งให้ทุกคนเขาปิ้งไปน้อยนึงเนาะ ดาน้อยปิ้นมา จอกมันๆนกนี่ มันแห้ง ความมันของนกนี่ คันเอือบ เอือบานตำเครื่องหัวสิไคร้หมักเผ็ดหมักแคนใส่นี่ โอ้ น่าจะแซ่บ หอมเด้นี่ เอาลนไฟเรียบร้อยละเขาก็จะมาห่อไว้ ห่อใส่ซองฟิตไว้มันจะเก็บไว้โดน ห่อใส่เจ้าหนังสือพิมพ์แห้งดีเนาะ ใบตองนี่บ่บ่ได้บ่
ก็
ใบตองนี่สำหรับใส่ซัวขาวเนาะ
แม่นล่ะ ใบตองนี่เอาบ่ใส่ซองฟิตเราจั่งใส่ได้
อืม เฮ็ดห่อละสิบตัว ยัดใส่ฟิตไว้เนาะ เวลาเราเอาออกมากินนี่มันก็จะคงความสดคือเก่าได้ คือว่ายังสดอยู่นะเนาะ
แม่นอืมรสมันเผ็ดอืม
คันเอาบ่คั่วไว้นี่แห้งเน่าไว้แม่นบ่
แม่น ใส่
อืม
ท้องมันสีเขียว
แม่นละท้องมันจะเขียวเนาะอันนี้ยังไม่ใหม่สดๆเลย เรียบร้อย อันนี้เราก็จะแพ็คหมดเลยเนาะ แล้วแต่น้อยก็จะมาแพ็คแบบนี้ไว้เนาะแพ็คละสามโตถุงละสามโตสี่โตถุงละคาบเป็นซี่ไว้กิน ส่วนที่เหลือนี่สูดอากาศไว้ เพราะว่าเครื่องเขาจึงสิแบบยังสดยังใหม่คือเก่านี่นกเขา
มันสิบ่หนาวเกินบ่
ดาน้อยจะปิ้งสำลาแบบนี้เลย บ่บ่บ่สุกหลาย แต่ก็เกือบไปนี่เนาะ
เกือบแต่
<laughs> เดี๋ยวเขาจะเอาไปฝากกัน หัวมันเขาจะตัดทิ่มเนาะ จะบ่เอาหัว ไปเฮ็ดอ้อคือสิแซ่บเนาะ
ก็แซ่บใส่ข้าวเบื่อใส่มะแขวน
เดี๋ยวเขาจะฟักอ่า ทั้งกระดูกเลยเนาะ เดี๋ยวมันก็บ่ได้สุกปานใด ปิ้งแบบ สำราญหน่อยนึง ก็บ่ถึงขั้นสุกหลาย มันขนาดนกอันนี้ โอ้บ่ได้หน่อยนี่ได้หลายเติบด้วยนี่ เราจะฝักให้มุนๆแหลกๆเลย ฟักให้แหลกๆแบบนี้เนาะ บ่ฮู้ว่าก็จะเอาแบบวิธีใด เอาปีเขาก็จะเผาเอาคือกันเนาะอืมได้อ่าน มะลินไหม้มา ปีนี้เขาจะเผาให้มันดำๆคือกันเลย ดำๆแล้วก็จึงเขาจึงเอาไปฟักเนาะ ฟักเห็ดล่า บักปีเขาเผาไฟเรียบร้อยพวกนั้นยังกวนร้อนๆอยู่เนาะปีกล้วยธานี ฟักมันมุ่น เขาก็จะใส่แป้งนัว คนลาบ นี่นี่บักปีที่เขาฝักไว้เรียบร้อยนี่ซีนก ใส่แป้งนัวแล้วก็หมักเผ็ด แป้งนัวนี่ใส่หลายแซ่บหลายเนาะผงนัว ปลาแดกปลาแดกที่เราเอาะต้มสุกแล้ว แต่พอประมาณก่อน ตามด้วยหมักเผ็ดป่นเนาะ นี่ ถ้ามีมะกอกก็เฮาจี้มะกอกใส่น้ำก็ดีเนาะพอดีมะกอกเฮาบ่มี คนให้เข้ากัน มะกอกเรามีบ่บ่มีเนาะ อ๋อ บ่มีซ้ำ ข้าวคั่วเราเดี๋ยวเอาข้าวคั่วเอาข้าวคั่วแด่ ถ้าถ้ามีมะกอกนี่จะเข้ากัน เผาไฟใส่เนาะมะกอก ตามด้วยข้าวคั่ว ตามด้วยผักหอม บัวใบซอย หอมป้อม เราจะใส่มะแคนน้อยหนึ่งแคนเราตำเรียบร้อย ใส่หมดเลยซะ มีน้อยเดียวเนาะ แล้วก็หอมป้อม อืม แต่แซ่บบ่ทุกๆคน แล้วก็ อืม ได้สองจานคนนี้นี่ อ่ะเดี๋ยวขอซีมเนาะ ซีม ไป หอมแคม ผู้ดีเลยทุกคนเสียดายแต่บุญมะกอก เดี๋ยวเราไปจัดใส่จานเนาะ อันนี้ดาน้อยก็จะใส่ถุง ใส่พอ ใส่บาตรให้พอเนาะ แล้วก็เฮ็ดของกินอีกอย่างหนึ่งใส่ไว้ เพราะว่า ต้องได้ใส่บาตรให้เพิ่น เพิ่นจึงได้กินข้าวเนาะ และทุกคนน้ำยามพ่อแม่อยู่นี่ ให้มัน ไปหาเพิ่นเอาใจใส่ปัญญาเพิ่นบ่อยู่สิแหละ คือแบบได้ไปซอกของกินจังซี่มาแล้วก็ต้องได้ใส่บาตรให้เพิ่นได้ มามาชิมนำกัน พอเป็นข้าวเจ้าเด้ มื้อนี้ธรรมดาก็กินกับข้าวเหนียวมันจึงเข้ากันเนาะ เพราะว่าบ่บ่ค่อยปานใดกับข้าวเหนียวดาน้อยเพราะช่วงนี้มักเจ็บกระเพาะเด้ กินลาบเรา อืม แต่แซ่บ เสียดายบ่มีมะกอกเท่านั้นแหละ เสียดายบ่มีมะกอก แต่น้อยเรื่องกินข้าวเจ้า แซ่บ เอาฝักมันมุนเด้อ เอาฝักมันมุน เพราะว่ามันมีกระดูกมันเลย มันมีไหมอ่ะ กินข้าวเจ้าก็ใส่มือคือเก่า แซ่บ มันจะหอม หอมแบบนกใหม่ๆเราไปปิ้งไฟนกนี่มันจะหอมอยู่แล้ว กระเพาะบ่ดีก็ยังอยากกินเผ็ดนะ มักเลยจังเนี่ย อยากกินเผ็ด กำลังสิค่ำกำลังสิมืดเนาะ ช่วงนี้จะมืดไว เพราะว่ากำลังเริ่มเข้าหน้าหนาว เริ่มเข้าหน้าหนาวแล้ว รักษาสุขภาพกันเด้อทุกๆคน เอฟ ซี หมดทุกคนเนาะ มะลิไม้นี่ ไผก็ว่าขมเนาะบางคนก็บ่มัก แต่ว่ากินไปแล้วก็บ่บ่ได้ขมปานใดนะ อืม กับป่นก็แซ่บกินไหม ครับ ลูกค้ามา มาเด้อกินข้าวแซ่บๆนำกัน แซ่บ แขกกำลังลั่งมา ลงสวนกลางน้ำเนาะ แต่ว่าช่วงนี้เขามุงใหม่ละ เขาก็ สามารถลงได้ตั้งแต่ตอนสวนเลย ดีแท้มากินกับข้าวเหนียวพุ่นแหละ แต่น้อยบ่ค่อยบ่ค่อยมักปานใดข้าวเหนียว แต่ว่ากินข้าวเจ้านี่อิ่มไวอยู่แต่ว่าหิวไว มันย่อยไวเนาะ อืม แซ่บ ลองเอาสูตรนี้ไปเฮ็ดเบิ่งเนาะ ดีแท้มาใส่มะกอกนำ ใส่มีมะกอก <laughs> สามารถเอาสูตรนี้ไปเฮ็ดได้เด้อ แต่มีนกหลายชนิดที่ว่ามาเฮ็ดลาบเนาะ คือกระห้อกระห้อเขาก็ ตัดหัวออก เขาก็เอามามาฟักทั้งกระดูกก็ได้ มาเฮ็ดลาบแบบนี้ก็ได้เนาะ แล้วไปให้เบิ่งสูตรนี้เนาะเดี๋ยวน้อยบ่ห่วงสูตร อ่ะ ใครเข้ามาเบิ่งคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ดาน้อยในเด้อหมดทุกผู้ทุกคน เดี๋ยวคลิปนี้ดาน้อยก็จะไว้ส่ำนี้เนาะ อย่าลืม มาติดตามว่าคลิปหน้าเราจะ มีเมนูหยังมาให้ เอฟ ซี ทุกคนได้เบิ่งเนาะเดี๋ยวจะขอลาไปก่อน สบายดี บ๊ายบายเบิ่งบรรยากาศข้างหลัง